สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับผมก็จะไปทำการรับโฉนดนะครับ เพราะว่าผมทำการผ่อนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็คือตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่วัยรุ่นแล้วเนี่ยผมไม่มีบ้านนะครับ ก็คือ เช่าที่เขาอยู่ปลูกบ้านนะครับ ก็เลยประมาณวัยรุ่นเนี่ยผมก็เริ่มผ่อนบ้านนะครับ จนเป็นหลายสิบปี <laughs> น่าจะประมาณสิบยี่สิบปีได้นะครับ ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ผ่อนบ้านจนสามารถโปะบ้านได้แล้วก็ได้บ้าน เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนพอหลังจากเราผ่อนกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็หลังจากเราปิดบัญชีนะครับ บัญชีเงินกู้นะครับ เราก็จะได้ใบ ใบอันนี้มานะครับ เป็นใบที่จะไปรับโฉนดที่ทำธนาคารนะครับ ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ของอาคารสงเคราะห์นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า ให้ไปติดต่อรับคืนได้ที่อาคารสองชั้นหนึ่งกดบัตรคิวรับโฉนดนะครับ แล้วก็เอาตัวใบรับใบรับตรงนี้นะครับ มาที่เคาน์เตอร์ช่องสิบห้านะครับผม เวลาแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงยี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ แล้วก็ทำการ ไปรับโฉนดนะครับ พอรับโฉนดเสร็จแล้วก็ต้องไปที่ที่ดินนะครับ เพื่อเอ่อเหมือนว่าสแตมป์เป็น เจ้าของนะครับ ผมก็พูดศัพท์ไม่ถูกนะครับ โอเค ไว้ไปกันเลยแล้วกันนะครับ ไปเจอกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาจาก ไป ติดต่อเรื่องบ้านนะครับ มาหลายที่เลยนะครับผม ก็วันนี้มาเดินทางทั้งวันนะครับ อยู่ที่นนทบุรีนะครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านสองทุ่มนะครับ เพราะว่าตอนเย็นฝนตกรถติดมากนะครับ โอเคครับผม ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่แถวพระรามเก้านะครับ ก็นั่งแท็กซี่ไปเลยนะครับ ก็ไปถึงก็ยื่นเอกสารนะครับ ที่เราได้มาจากตอนที่เราไป เอ่อเอาเงินไปโปะที่ธนาคาร อาคารสงเคราะห์สาขาบิ๊กซีนะครับผม พอโปะแล้วเขาก็จะให้เอกสารมานะครับ แล้วก็จะบอกว่าให้ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ไหนนะครับ พอไปถึงนะครับเขาก็จะมีกดบัตรคิวนะครับ แล้วก็พอได้บัตรคิวนะครับ ก็นั่งรอนะครับ ประมาณ ไม่นานมากนะครับ ไม่นานมากคิวก็ไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้โฉนดมานะครับ แต่ที่โฉนดเนี่ยมันจะเป็นติดจำนองอยู่กับทางธนาคารนะครับ เขาก็จะมีหนังสือ มาให้เราไปยื่นที่ ที่ดินนะครับ ของผมเนี่ยต้องไปที่สำนักงานที่ดิน บางบัวทองนะครับนนทบุรีนะครับ ก็คือสำนักงานที่ดินนนทบุรีสาขาบางบัวทองนะครับ ก็นั่งรถแท็กซี่ไปเลยนะครับ ออกมาปุ๊บก็ โบกแท็กซี่มาส่งใครแล้วก็โบกต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นทางด่วนไปเลย ไปถึงนู่นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็รอคิวกันยาวมากนะครับ เขาจะมีให้กดบัตรคิวเพื่อตรวจเอกสารก่อนนะครับ ว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไรเอกสารครบไหมนะครับ ตรงจุดประชาสัมพันธ์นะครับ พอเราตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมตรวจแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมอย่างดีก็มี ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ แล้วก็ โฉนดแล้วก็หนังสือ จากทาง ธนาคาร อาคารสงเคราะห์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ พอได้คิวบัตรคิวต้องได้รับบัตรคิวชุดหนึ่งนะครับ เพื่อรอที่จะเข้าของผมจะเป็นเคาน์เตอร์หก นะฮะพอดีมันติดเที่ยงก็เลย ไปหาอะไรกินนะครับ ที่ ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยฮะตรง ตรงร้านอาหารตรงโรงอาหารของเขานะครับ เขาจะมี ลำโพงบอกด้วยนะครับว่าถึงคิวไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีจอด้วยนะครับ ก็ดีอย่างนะฮะเราก็สามารถกินไปแล้วก็ดู คิวไปด้วยนะครับ ว่าถึงคิวเราหรือยังนะครับ พอถึงคิวของผมนะครับ ผม ก็ไปยื่นเอกสารนะครับเขาก็ตรวจเอกสารแล้วก็ให้เซ็นนะครับ แล้วก็ไปชำระเงินที่แผนกการเงินนะครับ แล้วก็เอาใบเสร็จมายื่นอีกทีหนึ่งนะครับ พอได้เอาใบเสร็จมายื่นปุ๊บก็นั่งรอนะครับ รอก็ไม่นานนะครับ รอลุ้นอยู่นะฮะ ก็ได้เป็นโฉนดมานะครับ แล้วก็ชื่อของเราก็จะ เขียนว่า เหมือนถ่ายถอนจำนองเรียบร้อยแล้วเป็นชื่อเรานะครับ ก็สำเร็จเป็นหนึ่งภารกิจนะครับผมวันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง ในส่วนของการ ปิดบัญชีนะครับ ธนาคารแล้วก็ โปะบ้านนะครับ ว่า มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราโปะแล้วต้องไปทำอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ไปทุกอย่างนะฮะ ก็เพิ่งมีประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิป ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ